สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูวิจะ พาเด็กๆมาอ่าน A ถึง Z นะคะ พร้อมแล้วไปอ่านกับครูวิเลยค่ะ
A Apple B Bird นก C Cat แมว D Dog สุนัข E Egg ไข่ F Fish ปลา G Giraffe H Horse ม้า I Iguana J Jam แยม K Kite ว่าว L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Nurse นางพยาบาล O Octopus ปลาหมึก P Pig หมู Q Queen พระราชินี R Rocket จรวด S Star ดวงดาว T Tiger เสือ U Umbrella ร่ม V Vulture อีแร้ง W Whale วาฬ X Xylophone ระนาด Y Yo-yo ลูกดิ่ง Z Zebra ม้าลาย
ค่ะ เด็กๆได้อ่าน A ถึง Z ไปแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะมาดูซิว่าครูวิจับอะไร อะไรคะ ตา หู จมูก ปาก ตา หู จมูก ปากแน่เด็กๆจับไม่ทันครูวิละสิไม่เป็นไรค่ะ ตา เรามีไว้ทำอะไรคะ มองอ่าตามีไว้มองภาษาอังกฤษว่า eye I E Y E eye ตา นะคะเด็กๆ ตาเอาไว้มอง มองภาษาอังกฤษว่า see ค่ะเด็กๆ see นี่ S E E C คือการมองนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ เด็กๆ ต่อไป อะไรคะ หู หูภาษาอังกฤษว่า ear E A R ear หู อ่า หูไว้ทำอะไร เอาไว้ฟังสิ่งต่างๆ ฟังเสียงใช่ไหมคะ อ่า การฟังภาษาอังกฤษว่า hear มีตัว H E A R hear แปลว่าได้ยินค่ะ หรือฟังนะคะเด็กๆ อ่า เรามาทบทวนกันค่ะ คุณครูได้แจกแบบฝึกหัดเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า หยิบเล่มนี้ขึ้นมาค่ะเด็กๆ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ อ่า หยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดค่ะ อ่า เปิดแล้วใช่ไหมคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ อุ้ยมีภาษาอังกฤษด้วย มีให้คัดด้วย อ้าว เรามาคัดกันก่อนค่ะ ตัวแรกคือตัว S R S เด็กๆลากทับรอยไปเลยนะคะ S E E C ก็คือมองเห็นนั่นเอง ต่อไปค่ะ ต่อไปอีกหนึ่งอันค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว H ลากค่ะ โอ้ H E A แล้วก็ R ค่ะ อ่านว่า hear คือการได้ยินนะคะ หรือฟังนั่นเอง เอาล่ะ เขาให้เรามาทำอะไร เด็กๆดูนะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะ อ่านตามก่อน เดี๋ยวมาโรงเรียนก็จะได้อ่านตามคุณครูนะคะ ตาและหูมีหน้าที่อะไร อ่า ตาและหูมีหน้าที่อะไร เขาบอกว่าเขียนคำตามรอยประ และลากเส้นโยงคำไปหาภาพให้สัมพันธ์กัน อ่า มาดูภาพแรกค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวเขาชี้อะไรคะเด็กๆ ชี้ตรงไหน ตรงที่ตา ตาภาษาอังกฤษแปลว่า eye นะคะ ตาเอาไว้มอง มองก็คือ see นั่นเองนะคะ มองอะไรล่ะ อ่าเด็กๆดูนะคะ เอ๊ะเด็กๆดูนะคะ อ่านดูมาสิ จะดูอะไร ดูหนังสือ หรือว่าดูอาหารคะเด็กๆ เอ๊ะ อาหารดูได้ไหมคะ อาหารดูไม่ได้ อาหารมีไว้ กิน เราต้องดูอะไรคะ ดูหนังสือก็ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะ ลากลงมา มาหาหนังสือตามีไว้มองดู ตาคือ eye see คือการมองเห็นนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งรูปค่ะ เอ๊ะ เด็กคนนี้ใส่เสื้อสีแดงเขาชี้ตรงไหนคะเด็กๆ ชี้ตรงหู อ่า หูภาษาอังกฤษว่า ear นะคือนะคะ แล้วก็ได้ยินก็คือ hear นะคะ hear คือการได้ยิน อ่ะดูสิ หูฟังอะไรมาดูค่ะ เอ๊ะ มาดูรูปอะไรคะเด็กๆ สบู่ สบู่มีไว้ดูเหรอคะแหม ไม่ได้มีไว้ดูมีไว้ฟอกตัวหรือว่าหู มีไว้ ฟังอ่า หูมีไว้ฟังใช่ไหมคะเด็กๆ หูมีไว้ฟังใช่ไหมคะ ฟังสิ่งต่างๆ เอ๊ะ ดูซิว่าครูวิเอาอะไรมาวางแน่เด็กสงสัยใช่ไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกว่า วิทยุหรือเรดิโอนะคะ เวลาเปิดขึ้นมาก็จะมีเสียงนะคะ เสียงออกมาก็คือเด็กๆได้ยินก็คือ หูเราได้ยินใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆเยี่ยมยอดนะคะส่วนแบบฝึกหัดเด็กๆทำเสร็จเด็กก็ส่งผลงานส่งงานมาใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูรอตรวจของเด็กๆอยู่นะคะ